ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือครัวคุณต๋อยและวันนี้จะสอนทำกับข้าวกันอีกแล้วเมนูที่จะสอนในวันนี้เขาเรียกกันว่าเหลี่ยมต้อผัดเคยเค็ม คำว่าเหลี่ยมต้อเนี่ยท่านรู้จักกันหรือเปล่า
ไม่รู้จักจริงๆครับ
ในหมูตัวหนึ่งจะมีขาหลังอยู่สองขาในขาหลังเมื่อผ่าออกมาเสร็จเรียบร้อยจะมีเนื้อส่วนหนึ่งคล้ายๆสามเหลี่ยมอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นหมูตัวหนึ่งก็มีสองเหลี่ยมต้อเท่านั้น เขาจะเอาเฉพาะเนื้อตรงนี้เอามาทำแต่เอามาผัดกับเคยเค็มเอ๊ะแล้วเคยเค็มเป็นอย่างไรท่านต้องเป็นคนภูเก็ตเป็นคนพังงาสิถึงจะรู้จัก
ครับ
ว่าทางนู้นเขามีเคยเค็มวันนี้สูตรนี้มาจากภูเก็ตเลย ยิ่งทำรายการนานวันขึ้นยิ่งพบความเป็นจริงว่าอาหารประเทศไทยนี่อร่อยจริง
จริงๆ
ครับ
ๆแล้วมาเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้มาเฉพาะ ร้านที่มาสอนอยู่แต่ในกรุงเทพเดี๋ยวนี้มาจากต่างจังหวัด
ครับ
เป็นความกรุณาของเขาจริงๆมาเนี่ยเขาก็ต้องเสียเวลาเสียเวลาเข้ามาของข้าวก็ต้องเอามาแต่เขาบอกว่าถ้ามาออกรายการครัวคุณต๋อยเขาอยากมาออก
ครับผม ฮะ ครับ
เพราะหนึ่งเขาเชื่อเรา
ครับผม
สอง เราเชื่อเขาไหม
ถูกต้อง
พอเขาบอกมาเราก็ส่งคนไปชิมเมื่อส่งคนไปชิมเสร็จใช้ได้เลยจริงๆท่านผู้ชม
ฮะ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธีรศักดิ์ผลงามจากร้านชื่อเท่มากตู้กับข้าวจากภูเก็ตครับ
ดีครับสวัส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 ดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆคุณธีรศักดิ์คุณธีรศักดิ์นี่คล่องแคล่วว่องไวมาก
สวัสดีครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ
ครับผม
เมื่อก่อนออกเงินกู้
ครับโอ้
อ่า
นะแล้วก็ตอนหลังๆมาพอหลังจะออกเงินกู้สักพักหนึ่งก็ตั้งตัวได้
ฮะ
ครับ
ก็ให้เขากู้ไปประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้าน
ฮะ
เจ็ดหมื่นล้าน
นะครับ ไม่ใช่กระจอกนะครับ
ครับ
เออ
ทำอาหารทำร้านเนี่ยทำด้วยความรักนะฮะ
ครับผมครับครับ
ฮะ
ไม่ใช่ทำเพราะไม่มีจะกินนะฮะ
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเห็นร้านเขาแล้วจะตกใจนะฮะว่าร้านเขาในภูเก็ตนี่ตอนนี้ถ้าพูดถึงตู้กับข้าวขึ้นมา
ครับ
อันดับหนึ่ง
ทั้งภูเก็ตเลยครับ
ไม่รู้จัก
รู้จักเขา
รู้จัก
รู้จักครับ
เป็นอันดับหนึ่ง
รู้จักรู้จัก
รู้จักครับรู้จักครับ
เขาเป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
รู้จักครับครับผมขอบคุณมากครับ
สุดยอดเฮ้ยคุณสุดยอด
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แล้วชอบวิธีที่คุณทำงานวันนี้เมนูนี้ท่านต้องเอาไว้นะต้องเอาไว้ในใจเลยมันทำง่ายแต่มันมีเคล็ดลับ
ครับ ใช่ครับผมครับผม
เราเริ่มต้นกันเลยก่อนอื่นเริ่มต้นนี้ก่อนเลยดีกว่า
ได้ครับ ครับ
ตู้กับข้าวอยู่ที่ไหน
ทำอะไร
ตู้กับข้าวนะครับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับอยู่ที่ถนนพังงานะครับถ้าไปไม่ถูกก็เอาง่ายๆว่า
ตกลงอยู่ภูเก็ตหรืออยู่พังงาฮะ
เอ้ยให้อย่างนี้
เออ
อยู่ถนนพังงาครับ
งงแล้วเนี่ยเออเริ่มงงอ่ะเฮ้ย
งงมากเลยอ่ะ
อยู่พังงาแล้วก็ใกล้กับธนาคารกสิกรนะครับ
ใกล้ธนาคารกสิกร
ครับผมไม่ไม่หลงแน่นะครับเป็นรันเวย์ด้วยครับ
ถามเลย
แต่แต่พูดจริงเนี่ยไปถามเถอะ
ครับ
ใช่
ไป
รู้จักทั้งจังหวัด
เออรู้จักทั้งจังหวัด
ครับ
ถามเลยเออไปตู้ข้าวอ๋ออยู่ในครัว
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วยังไม่ใช่แล้วเราไปดูกันเลยครับนี่คือร้านตู้กับข้าว
นึกแล้ว
ครับผม
ท่านผู้ชมดูร้านเอาเองก็แล้วกัน ร้านนี้สวยมากเท่ใหญ่เบ้อเร่อเท่อนะฮะและนี่คือเครื่องที่จะทำทั้งหมดนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเริ่มต้นจาก
ครับผมครับครับ ไม่ยุ่งครับผม เริ่มต้นจากก็เอาตั้งต้มน้ำนะฮะแล้วก็ใส่เกลือ
ครับ ครับ
นะครับเราจะสะดุ้งหมูก่อนนะฮะคือเหลี่ยมต้อเนี่ยเพื่อเวลาหั่นเนี่ยจะได้หั่นง่ายนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราหมูสดผัดเนี่ยมันจะลำบากแล้วก็ออกมาจะไม่สวย
ครับ ใช่ เอาเหลี่ยมต้อเนี่ยไปสะดุ้งน้ำอย่างเงี้ยสักสิบนาที
ใช่ สิบครับไม่เกินนะครับ
ท่านผู้ชมดูนะต้องไม่เกินนะเพราะว่าเวลาหั่นออกมาท่านจะเห็นเลยว่าทำไมเขาต้องทำสิบนาที
นะครับ ครับ จะ จะเห็นเนื้อแดงๆอยู่ข้างในนะครับ
เนื้อแดงอยู่ข้างในนั่นแหละใช่ไหมฮะ
นะครับยังครับยังไม่สุกนะครับหลังจากนั้นก็เอากระทะตั้งนะครับแล้วก็ใส่น้ำมัน
ครับ ครับ
นะครับก็พอน้ำมันเดือดนิดนึงนะครับก็เอากระเทียมกลีบเล็กนะครับ
ครับ
ตำนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะฮะหยาบๆแล้วก็ใช้พริกนะครับ ตำเหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ผัดด้วยกัน
ครับ
นะครับ ก็ผัดให้หอมนะครับ
ผัดให้มันหอมขึ้นมาเลย
ใช่ให้มันหอมนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ลงหมูเหลี่ยมต้ออันนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็
ใส่หมูลงไปผัดให้เข้ากัน
ใช่ใส่หมูก็ผัดให้เข้ากันครับสักครู่ให้กลิ่นหอมแตะจมูกนิดนึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ตัวสำคัญก็คือ
อ่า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 
เคยเค็ม
เคยเค็ม
นะครับเคยเค็มนี่
ใส่เคยเค็มลงไป
ครับสองประมาณสองช้อนนะฮะหนึ่งจานนะครับเคยเค็มที่ดีต้องออกสีม่วงๆนะฮะ
สองช้อนครับผมครับ ต้องออกสีม่วงๆ
แล้วก็ตาเคยใหญ่แล้วก็หลังก็ใส่น้ำซุปผสมเข้าไปสักช้อนหรือสองช้อน
กันมันแห้ง
การมันแห้งนะครับ
กันมันแห้งนะฮะ
อันนี้ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ
ท่านผู้ชมดู อ่าฮะอ่าฮะ
ก็นิดนึงคือน้ำตาลเพราะว่า
ปรุง
เคยเค็มเนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวกับความเค็มอยู่เพราะฉะนั้นเราใส่น้ำตาลอย่างเดียวใช่หลังจากนั้นก็ใช้หอมแดงซอย
ครับ ตัดหวานด้วยใช่ไหมฮะ ครับ
นะครับพริกชี้ฟ้าเขียวและก็แดง
ครับ
นะครับก็สุดท้ายก็คือใบมะกรูดซอย
ครับ
นะครับแล้วก็ผัดเข้าด้วยกัน
ฮะ
นะครับ
ผัดให้เข้ากัน
ใช่ตอนนี้เราจะได้กลิ่นค่อนข้างชัดมาก
อ่าฮะ
นะครับทั้งกลิ่นใบมะกรูดกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังก็เอาใส่จานแล้ว
ครับ เป็นอันเสร็จสิ้น
ครับแล้วก็โรยด้วยหอมแดงซอยทีนึงแล้วก็ใบมะกรูดซอยเพื่อความจัดจ้าน
เป็นอันเสร็จสิ้นความจัดจ้านของเหลี่ยมต้อผัดเคยเค็มครับ
เสร็จสิ้นครับ ผัดเคยเค็มครับผม ครับผม
มันเป็นอาหารของใคร
จริงๆแล้วเป็นอาหารทางใต้อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่นะครับจริงๆตอนสมัยเด็กเนี่ยบอกนิดนึงว่าผมเนี่ยทานเหลี่ยมต้อมาตั้งแต่เด็ก
นี่ อืม
แต่ว่าทานคือต้มแล้วก็จิ้มกับเต้าเจี้ยวแบบคนจีนธรรมดา
ใช่ นั่นล่ะ
นะครับทีนี้พอเวลาการเวลามันผ่านไปอ่ะคือด้วยความเมื่อคุณไตรภพบอกเมื่อกี้ว่าคือเคยเค็มมีภูเก็ตกับพังงาค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ทีนี้เคยเค็มเนี่ยทำอะไรก็ค่อนข้างอร่อยเพราะคนใต้ชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ก็เลยมาประยุกต์ใส่ในเหลี่ยมต้อก็เคยเป็นเมนูของที่ร้าน
อืม ครับ
นะครับอร่อยมากครับผม
ใครบอกว่าอาหารไทยทำ fusion food ไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆไม่ได้มันไม่จริง
ครับผม
แต่เวลาจะทำอะไรใหม่ๆกับอาหารไทยที่จะเป็น fusion food ต้องคิด
ต้องคิดนะ
และต้องรักษาความดั้งเดิมความงดงามไว้
ครับ
ไม่ใช่อยู่ดีๆเอาไอ้โน่นไอ้นี่ใส่แครอทผัดลงไปใส่
โอ้ย
มันไม่ใช่ผมไม่ได้เกลียดแครอทเดี๋ยวฟังหลายๆครั้งจะนึกว่าผมเป็นคนเกลียดแครอทผมชอบน้ำแครอทอยากกินชอบมากแต่อยู่ๆบางเรื่องใส่แครอทลงไปผมว่ามันไม่เข้าท่า
ครับครับผม มันไม่เข้าครับไม่เข้ากันกับอาหาร
นี่เขาทำ fusion food มาจากฝีมือของคุณแม่เขาคิดเองสร้างสรรค์เองยังงดงามขนาดนี้เราก็ทำได้
ใช่
ฮะ
ก่อนอื่นมารู้จักเหลี่ยมต้อกันหน่อย
ครับผม
ครับผมมา
นี่ครับ
อันนี้
ในหมูตัวหนึ่ง
ใช่หมูตัวหนึ่งเนี่ยนะครับพอเขาผ่าออกมามันผ่าซีกซ้ายกับขวาเนี่ย
อ่ะ
หมูเหลี่ยมต้อเนี่ยจะอยู่ตรงราวนมขาหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกเหลี่ยมต้อเพราะว่าดูชิ้นของเขาจะเป็นสามเหลี่ยมทุกชิ้นจะออกมาเป็นแบบนี้หมด
อืม อ่ะ อืม
นะครับแล้วก็หนึ่งชิ้นเนี่ยจะหนักไม่เกินหนึ่งขีดกว่าๆเอง
อืม
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหนึ่งจะได้แค่ประมาณสองขีดกว่า
้ โอ
ฮะ
เนี่ยอันนี้คือประมาณ
้ นี่กี่ตัวกันครับเนี่ยเยอะแยะเลย
นี่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งจะได้แค่นี้ครับ
นี่ เนี่ยตัวหนึ่งได้แค่นี้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเขาจะแพงกว่าหมูสามชั้นจะแพงกว่าหมูปกติเพราะว่าคิดดูว่าตัวใหญ่ๆจะได้แค่นี้เองฮะสองชิ้น
ใช่ ใช่ นี่ให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะหมูตัวใหญ่ขนาดไหนก็ตามได้สองชิ้นเนี่ย
นะครับ ครับได้แค่สองชิ้นนี้เองครับ
เนี่ยคือเหลี่ยมต้อสำหรับหมูหนึ่งตัว
ครับผม ครับ
แต่นี่เมื่อก่อนเนี่ยคนจีนพูดตรงๆที่เขาพูดว่าคนจีนภูเก็ตเขาได้กินเหลี่ยมต้อและจิ้มเต้าเจี้ยกินเขารวยท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ ครับ
บ้านเขามีตังค์คนไม่มีตังค์จะอยู่ๆเอาเหลี่ยมต้อมาต้มกินกับไอ้ไอ้ไอ้
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยนี่มันมันไส้มันไส้มันไส้นะมันไส้จังหู
มันไส้ครับผม
มันเขาต้องเพราะฉะนั้นเขากินกันอย่างนั้นมาก่อน
ครับผมครับผม
แล้วเขาต้มสุกเลยแล้วหั่นบาง
ต้มสุกเลยฮะแล้วหั่นบางครับอ่าถูกต้องครับ
หั่นบางแล้วเอาเต้าเจี้ยวมากินโอ้โหอร่อยกับข้าวต้ม
ครับ ครับ ครับผมฮะ
นะฮะแต่นี่ประยุกต์ใหม่เรารู้จักเหลี่ยมต้อแล้ว
ครับ
ครับ
ครับผม
วิธีการทำทั้งหมดไม่มีอะไรวุ่นวายยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากเลย
ถูกต้องครับ
ท่านเห็นแล้วแต่อันหนึ่งที่ท่านต้องรู้จักคืออันนี้
คือเคยเค็มนะครับ
นี่ครับปุ๊บอ่ะ
ครับเคยเค็มนี้จริงๆก็เหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าก็คือมีมากที่พังงากับภูเก็ต
ครับ
ทีนี้การที่จะทำเคยเค็มที่ดีเนี่ยก็คือหมายความว่ากุ้งเคยทางบ้านทางใต้เราเนี่ยจะค่อนข้างดีและสดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาได้กุ้งเคยมาเนี่ยครับเขาจะซาวน้ำก่อน
อืม อืม
นะครับซาวน้ำเสร็จแล้วก็ใส่เกลือกับน้ำตาลลงไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นปิดไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วจะเขาจะสีของเขาจะเป็นม่วงเข้มอันนี้จะอร่อยที่สุด
อืม อืม
นะครับแล้วก็มาทำเคยเคยเค็มมาทำทุกอย่างได้ได้ทุกชนิดครับ
ครับ
นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเค็มขึ้นเรื่อยๆความเปรี้ยวจะหายไป
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาถึงเน้นคำว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจาก
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอามากินอร่อยสุด
ครับส่วนเคล็ดลับที่จะเก็บไว้ให้ให้ให้คงสภาพก็คือจะต้องแบ่งใช้แค่ไหนแบ่งเป็นถุงๆแล้วฟีดน็อกไปเลยครับรสชาติจะไม่เสีย
อืม ใส่ช่องฟรีซเลยแล้วน็อกไปไว้ในนั้นเลยแล้วจะเอากินอีกเมื่อไหร่ก็แบ่งออกมาแบ่งออกมา
ครับ ครับผม ใช่ครับ ก็หยิบมาใช่ใช่ครับ
เราเรียกกันว่าเคยเค็ม
เคยเค็มครับผมครับผม
นะครับ อย่างอื่นตรงไหนดูไม่มีอะไรที่น่าจะกังวลแล้วจากเมนู
ใช่ครับผม
ไม่ไม่
ไม่มีครับ
ครบถ้วนทุกอย่าง
ไม่ไม่
ง่ายๆเลยครับ
ไม่มีแล้ว
ยังมีเรื่องกังวลอยู่นิดนึง
ง่ายๆ
เรื่อง
ครับ
รสชาติมันจะเป็นยังไงเนี่ย
คุณก็มัวแต่พูดอยู่เขาเอาข้าวไปแล้ว
<laughs> โอเคครับงั้น
ไปด้านซ้าย
คุณมัวแต่พูดอยู่เนี่ยอ๋อนี่ดูรายการบ่อยนะฮะ
ผมไปด้านนี้เลยครับโอเคครับผมครับ บ่อยบ่อยครับบ่อยครับ
มารีบร้อนเลยนะไปด้านนี้ก่อนเลยนะฮะ
ขอบคุณพี่
ท่านผู้ชม
ขออนุญาตนะฮะ
ผมอยากให้ท่านทำจริงๆเมนูนี้แต่ทีนี้เวลาที่ท่านทำทำไมเขาต้องใช้เหลี่ยมต้อเวลาท่านไปในตลาดท่านก็ต้องซื้อเหลี่ยมต้อ
<laughs> ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถ้าท่านไปซื้อหมูอย่างอื่นมาทำมันได้รสชาติไหมได้แต่ถามว่าอร่อยเท่าไหม
ครับ มันจะไม่นุ่มเท่ากับเหลี่ยมต้อ
ไม่มีทางอร่อยเท่าหาให้ได้ไปหาเหลี่ยมต้อมาให้ได้
ครับ ครับ
ตอนนี้เราหาเหลี่ยมต้อเจอนะครับมาเจอข้าวสวยด้วยโอ้โหเหลี่ยมต้อผัดเคยเค็มกับข้าวสวย
สามชั้น
อืม
อืม
โอ้ย
มาดูเหลี่ยมต้อช้อนหนูบ้างจะมีพริกนะฮะปะปลายนะครับผม
อืมเออ
เด้งเลยอ่ะ ตัวตัวเหลี่ยมต้อมันเด้ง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 เลยครับ
เด้ง
อืม
ต้องชมคงจะคิดนะเอ๊ะมันคล้ายอะไรไหม
อืม
อืม
บอกเลยไม่คล้ายเลยครับ ไม่คล้ายเลยไม่คล้ายผัดอะไรใดทั้งสิ้น
ไม่เป็น มันเป็นส่วนหนึ่งของหมูที่ไม่คล้ายตรงไหนด้วย
ครับ
ไม่ใช่แล้วรสชาติเนี่ยโดด
ถ้าจะกินสันนอกสันในกินตรงไหนก็ตามก็จะ
ครับ
ได้
ไม่เหมือนกินเหลี่ยมต้อ
ครับผมครับผมฮะ
มันเด้งอย่างที่เขาพูดจริงๆกัดไปดึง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 อยู่อย่างนี้
อร่อย
ถามว่าอร่อยไหม
อร่อยเลย
อร่อยมากครับ
รสชาติการผัดนี้ perfect perfect ที่สุดแล้วท่านลองดูแล้วลองทำดูมันเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งซึ่งมาไกลมาก
ครับ
มาจากภูเก็ตครับ
ภูเก็ตครับ
มาจากร้านดังของเขาตู้กับข้าว
ข้าว
เชิญฮะ
ครับขอเชิญคุณธีรศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อือหือเคยเค็ม
ตัวตัวไอ
อร่อยไหมครับ
ไอเคยเค็มเนี่ยมันชื่อมันเนี่ยเคย
อร่อย
เคยเค็มครับ
เค็มแต่ตัวจริงๆมัน
เค็ม
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวครับ
เอาเลย
ฮะ
มันจะออกเปรี้ยวกับเค็มฮะถ้าเป็นเคยเค็มสดนะครับอาต่อยมันจะเป็นจะเป็นอย่างนั้น
เปรี้ยวฮะเปรี้ยวเค็ม ได้ มันต้องเป็นอย่างนั้น
ครับผม
นะ
ทางนู้นทำอะไรอยู่ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
เร่งมากเลยฮะ
ทำทำไมเหรอครับ
อยากดูว่าไอ้ตู้กระจกเป็นไง
ตู้กับข้าว
ตู้กับข้าว
กินของเขาอยู่แท้ๆจะมาตู้กระจกเองพี่คุณรู้ไหมคุณคุณธีรศักดิ์รู้ไหมเขาวานนิดหนึ่งเขาเมื่อกี้เขาบอกไปสะกิดสะกิดผมบอกช่วยบอกคุณธีรศักดิ์นิดหนึ่งได้ไหม
ครับ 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 ครับ
ช่วยไปล้างตู้แอร์ที่บ้านด้วย เพราะเขาทำตู้กับข้าวจะมาตู้แอร์อะไรเรา
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธีรศักดิ์ขอขอบคุณร้านตู้กับข้าวจังหวัดภูเก็ตขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดลองทำดูฮะเมนูนี้
ครับ ครับผม
เหลี่ยมต้อผัดเคยเค็มท่านจะรักจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งห้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผัดเคยเค็มครับ ครับผมสวัสดีครับ
ดีมากครับอร่อยมากอร่อยมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณ
มาจังหวัดพิษณุโลกไม่กินต้มยำปลาคังที่ร้านครัวเจ๊โชคถือว่าผิด
เนื้อมันจะแน่นสุดๆ
ต้มยำปลาถ้าไม่มีกลิ่นคาวถือว่าสุดยอด
จบ
ปลาขาวปลาขาวซึ่งหายากมากเพราะส่วนใหญ่ไอ้ขาวไปทำนาอยู่
ปลาขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว้าคนละเรื่องฮะ
คนละคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผัวทองกวาว
กุ้งแม่น้ำนึ่งกระเทียมครับ มันหวานไชโป๊กับกระเทียมลงตัวและพอเหมาะ
ใส่อะไร
ใส่อะไรบ้างแล้ว
อืม
น่าจะใส่อะไร
ก็บอกว่าง่ายๆครับเอาช้อนตักมาแล้วใส่ปาก
ใส่ปาก สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนกัน
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน